สวัสดีครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างได้ให้การสนับสนุนกีฬาหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลและบาสเกตบอลครับล่าสุดนี้ครับทางบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดเนี่ยก็ได้ให้การสนับสนุนกีฬาเทนนิสด้วยอย่างรายการช้าง SAT ITF Pro Circuit 2012 ที่จังหวัดภูเก็ตช้างก็ได้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการซึ่งวันนี้ทางทีมงานสยามกีฬาทีวี True Vision ช่อง 69 จะเก็บตกบรรยากาศการแข่งขันเทนนิสรายการนี้มาฝากท่านผู้ชมกันจะเป็นอย่างไรนั้นเราติดตามพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ การแข่งขันเทนนิสอาชีพหญิงรายการช้าง SAT ITF Pro Circuit 2012 ถือเป็นรายการการแข่งขันที่สำคัญสำหรับเหล่าบรรดานักเทนนิสอาชีพหญิงที่กำลังรอการต่อยอดสู่ระดับโลกเพราะรายการดังกล่าวถือเป็นบันไดขั้นแรกสู่การแข่งขันระดับ WTA ทัวร์ในอนาคต ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของประเทศไทยและนักกีฬาไทยที่ทางบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างเล็งเห็นถึงนโยบายที่จะสนับสนุนกีฬาในชนิดต่างๆให้มีความสามารถทัดเทียมในระดับนานาชาติ ซึ่งในปัจจุบันเองกีฬาเทนนิสก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้เช่นกันช้างจึงตัดสินใจเข้ามาเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการการแข่งขันเทนนิสอาชีพหญิงรายการช้าง SAT ITF Pro Circuit 2012 ชิงเงินรางวัลรวม 25,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 750,000 บาทที่ทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 19 มีนาคมถึง 1 เมษายนนี้ที่สนามเทนนิสภายในธัญปุระสปอร์ตคลับอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ทางช้างเองก็หวังว่าจะทำให้นักกีฬาเทนนิสหญิงดาวรุ่งของไทยได้มีโอกาสได้มีเวทีการเล่นในระดับนานาชาติและไม่ต้องเดินทางไปแข่งขันถึงต่างแดนอีกทั้งยังเป็นการปลุกกระแสการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตให้กลับมาคึกคักอีกด้วย โดยสัปดาห์แรกที่ผ่านพ้นไปนั้นนักกีฬาไทยก็สามารถทำผลงานได้ดีจริงๆอย่างน้องนกนพวรรณเลิศชีวการนักเทนนิสสาวดาวรุ่งทีมชาติไทยมืออันดับที่ 189 ของโลกก็สามารถผ่านด่านโหดนักเทนนิสที่มีอันดับโลกสูงกว่าไม่ว่าจะเป็นเอริกาเซมะมือวางอันดับ1ประจำรายการมืออันดับที่ 136 ของโลกชาวญี่ปุ่นในรอบก่อนรองชนะเลิศก่อนที่จะมาเอาชนะเรกาลูกายานีมืออันดับที่ 156 ของโลกจากฮังการีในรอบรองชนะเลิศแต่เป็นที่น่าเสียดายที่น้องนกมาพลาดในรอบชิงชนะเลิศที่พบกับดิน่าไฟเซนไมเออร์จากเยอรมันซึ่งน้องนกแพ้ไป 0-2 เซต 2-6 และ 4-6 ได้เพียงแค่ตำแหน่งรองชนะเลิศแต่นี่ก็เป็นเพียงแค่การแข่งขันในสัปดาห์แรกเท่านั้นของการแข่งขันเทนนิสอาชีพหญิงช้าง SAT ITF Pro Circuit 2012 ที่ทางช้างต้องการให้เป็นเวทีให้นักกีฬาดาวรุ่งของไทยได้ลงแข่งขันเพื่อต่อยอดสู่ในระดับโลกอย่างเช่นซูเปอร์บอล ภราดรศรีชาพันธ์หรือแทมมี่แทมมารินธนสุการที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาแล้วนั่นเอง
ไทยเบฟก็เห็นถึงความสำคัญของการแข่งขัน อาชีพของนักกีฬานะครับ โดยเฉพาะนักกีฬาไทยนะครับ ก็เลยสนับสนุน การจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มีทัวร์นาเมนต์นะฮะให้นักกีฬาไทยได้ แข่งขันนะครับ ที่จะสู้กับต่างชาตินะครับ แล้วก็ ตัวของค่าใช้จ่ายนะครับก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเพื่อมีทัวร์นาเมนต์ใน ประเทศของเราเองนะครับ
สำหรับการแข่งขันเทนนิสอาชีพหญิงรายการช้างแซดอาทิตย์โปรเซอร์กิต 2012 ชิงเงินรางวัลรวม 25,000 เหรียญสหรัฐ จะมีแข่งต่อในสัปดาห์ที่ 2 ระหว่างวันที่ 26 มีนาคม ถึง 1 เมษายนนี้ที่สนามเทนนิสภายในธัญปุระสปอร์ตคลับ อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ซึ่งความสนุกเข้มข้นนั้นรับรองไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสัปดาห์แรกที่ผ่านพ้นไปอย่างแน่นอน และมาคอยตามลุ้นผลงานของนักกีฬาไทยด้วยนะครับ